เรารู้สึกดีใจและก็ภาคภูมิใจนะครับที่คนไทยของเรากับทางสหรัฐได้ร่วมมือกันแล้วก็ทำวิจัยในเรื่องของวัคซีนที่เกี่ยวข้องกับโรคเอดส์นะครับแม้ว่าในขณะนี้ผลที่ได้มาเนี่ยก็คือสามารถที่จะลดความเสี่ยงได้ประมาณ30% อาจจะยังไม่มากนักนะครับแต่ก็เป็นครั้งแรกนะครับแม้กระทั่งที่สหรัฐอเมริกาเองก็รายงานข่าวเรื่องนี้ว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญนะครับในเรื่องของการทดลองและวิจัยวัคซีนที่เกี่ยวข้องกับเอดส์นะครับก็อยากจะแสดงความชื่นชมยินดีกับผู้ที่เกี่ยวข้องในโครงการนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติของเรา